ไปดูด้านการเดินหน้าประหยัดพลังงานกันบ้างนะคะ ซึ่งจากโครงสร้างของการปฏิรูปประหยัดพลังงานนี้นะคะ ถือว่าต้องเดินหน้าไปพร้อมกับการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน รู้จักประหยัดการใช้พลังงานในประเทศให้มากขึ้นค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพ ไปติดตามจากรายงานพิเศษนี้กันค่ะ
การสร้างเสถียรภาพด้านพลังงานของไทยอย่างยั่งยืนด้วยการประหยัดการใช้พลังงาน หรือหันมาใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น นอกจากจะทำให้ไทยประหยัดเงินในประเทศแล้ว ยังสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ หรือลดการทำร้ายโลกใบนี้ลงอีกด้วย ช่วงระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมาการใช้พลังงานของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฉลี่ย 4.4% ต่อปี ควบคู่ไปกับอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศที่มีค่าเฉลี่ยประมาณ 4.5% ต่อปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้พลังงานในภาคอุตสาหกรรมการผลิตและอาคารธุรกิจนั้นมีสัดส่วนสูงกว่าอัตราการเติบโตของ GDP ประเทศ ในอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้าหากไทยยังไม่มีมาตรการอนุรักษ์และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานหรือปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมรวมถึงระบบขนส่งอย่างจริงจังความต้องการพลังงานจะเพิ่มขึ้นสุดท้ายไทยเองต้องสูญเสียเม็ดเงินจำนวนมากเพื่อนำเข้าเชื้อเพลิงประเภทต่างๆซึ่งต้องยอมรับว่าจะส่งผลพวงต่ออัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยเช่นกัน กระทรวงพลังงานจึงเร่งเดินหน้าปรับแผนอนุรักษ์พลังงานในกรอบระยะเวลา 20 ปี นับตั้งแต่ปี 2554 ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายควบคุมอาคารประหยัดพลังงาน การเปลี่ยนใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงาน รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกภาคส่วนประหยัดพลังงาน ด้วยการจัดโครงการ Thailand Energy Award เพื่อเฟ้นหาและมอบรางวัลให้กับภาคเอกชน ที่สามารถประหยัดการใช้พลังงานได้สูงสุด แม้จะเป็นเพียงการจุดประกายเล็กๆ แต่ก็เริ่มทำให้หลายหน่วยงานหันมาประหยัดการใช้พลังงานมากขึ้น จนสามารถทำให้ไทยก้าวเป็นผู้นำในกลุ่มอาเซียน ที่สามารถประหยัดการใช้พลังงานได้ในปริมาณมาก